ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu คลิปนี้เนี่ยมาการันตีตัวสู้เซนลิลี่กันนะครับ ตัวที่การันตีนะครับ ถ้าเป็นตัว Awake เนี่ย มันจะใช้รอบละ หมื่นห้าพัน แสง ตอนนี้ผมมีอยู่ หมื่นสี่พัน แต่เดี๋ยวเราจะได้ในระหว่างทางในรอบที่ หกสิบ อีก หนึ่งพัน แสงรวมเป็นการันตีนะครับ โดยที่เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ ทุกคลิปก็จะมีคนสงสัยพี่พี่พี่ไปเอาแสงมาจากไหนเร็วจังพี่ แน่นอนนะครับ เติมอยู่แล้ว <laughs> เออผมก็เติมแพ็คอ่ะ ผมมีเติมแพ็คเช็คชื่อมากับสปอนเซอร์ช่องเรานะครับ ร้าน Cookie Land Shop นะครับ แล้วก็มีเติมพาร์ทเซรีลี่มา เติมแพ็คธงมา แล้วก็แพ็คต้นไม้นะครับ เออยังเบาๆอยู่เพราะว่าผมต้องยั้งมือมากๆ เดี๋ยวเราจะมีสุ่มไอ้ตรงเนี้ยอีกหกการันตีไง แล้วมันอาจจะออกระหว่างทางมาเยอะกว่าที่คิดก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยต้องยั้งมือเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ เอาเวทุกตัวผมเกินทุกตัว แบบว่าแบบก็ไม่ได้รีบนะ ตัวก่อนๆก็ไม่เคยรีบแต่แบบมันเกินโดยไม่ได้ตั้งใจ <laughs> คำพูดแปลกๆนิดนึง มา ก็เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่านะครับ เหมือนเดิมก็คือปกติแล้วเนี่ย เอาเวกทุกตัวผมดวงดีมากตลอด หมดน้อยมากในทุกตัว เท่าที่ผมจำได้นะ คือแบบว่าหมดน้อยอ่ะ หมดน้อยจริงนะครับ ตัวนี้ก็ขอแบบเดียวกันนะ ขอแบบเดียวกันนะ รอบแรกตู้เนี่ยจะอยู่นานหน่อยนะครับ ตู้เนี่ย ถ้าวันนะวันที่อัดคลิปนั้นเป็นวันแรกๆที่เกมอัปเดตเลยก็จะอยู่ถึง สี่สิบ วันเลยนะครับ Let's go รอบแรกครับ มาเลยปะเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็น cutscene เลย ยังไม่เคยรู้คำพูดด้วย และยังไม่มีด้วย ฉะนั้นถ้ามันออกมาเนี่ย เจอกัน เจอกัน Awake Lily ฮึดจึ๊บ ยังไม่มาครับ เพิ่งรอบสองใจเย็นๆพี่ชาย โอ้โห ไม่มีหันหน้ามาเลยว่ะ พี่ชายขอแบบเข้มๆหน่อย เฮ้ย พี่ชาย พี่สาว พี่สาว พี่สาวครับ มาไหมโอ้ย ลูกตาอย่างนี้ เขียวๆเหมือนกันแต่แม่งเป็น cover <laughs> อ่ะ จะต่อครับ รอบแรกมันจะเอา รอบแรกมันจะเอาผมเลยหรือเปล่าเนี่ย อย่านะ อย่านะ โอ้โห ลุยต่อครับ เฮ้ย ตัวเดียวอย่างนี้ ตัวเดียวอย่างนี้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันมาแล้วหนึ่งก้อน ผมมีหินที่ได้จากการเติมแพ็คอยู่บ้างนะครับ ขอหนึ่งตัวไปเลย โอ้โห ไม่มาจริงๆหรอ มาเลยดิ โอ้ย เดี๋ยวก่อน เพิ่งใจเย็นๆใจเย็นเพิ่งเพิ่งเพิ่งหกอัน ซึ่งตอนนี้เนี่ย เออผมมีตัวลิลลี่หายไปไหนวะเนี่ย หนูลูกอ๋อเนี่ย มันไม่อยู่ที่ข้างล่างเลยนะ <laughs> สิบเอ็ดทับยี่สิบนะครับไหนขอดู พี วี skill หน่อยดิ อันนี้เป็นม้วนโอ้มีธงม้วนๆนะครับ ผมแวะดูหน่อยว่าเซิร์ฟเวอร์ Dark เนี่ย ใช้กันหรือยัง แต่น่าจะใช้กันแล้วแหละนะครับ นั่นไงมีอามินเดสกิลเราเนี่ย น่าจะใช่แล้วก็อันดับสองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ นี่ลิลลี่มานะ เหมือนดาวน้อยๆก็ใช้กันแล้วนะครับ นี่ดาวน้อยๆก็จัดกันแล้วนะครับ ลิลลี่เต็มไปหมดเลยวะมาเราจัดต่อครับ เฮ้ยจึ๊บมามันยังไม่มานะครับเอ้ยไม่แน่อาจจะมาก็ได้ ขอดูลูกตาก่อน เออเฮ้ย epic ไม่ใช่ epic สูงกว่า epic รอบแรกเว้ย โยนมามีหนึ่งพิมพ์ครับ ขอจำเสียเวกไม่ได้แล้ว รอบที่แล้วมันโพลีเบอรี่นะครับ ก็ไม่ได้นานมากนะแต่ลืมจริง ลืมจริงนะครับ ขอแบบเข้มๆ ขอแบบเข้มๆนะครับผมชึบเอ้ย เฮ้ยจึ๊บยังไม่มาครับแล้วจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเอ้ย ยังไม่ถึงคิวสักทีวะ ถึงคิวของเขายัง เออ รอบนี้แหละ มา มา เปิดประเดิมหนึ่งตัว โอ้โห เป็น epic ขอคลิปแรกขอเหอะนะครับ <laughs> โอ้ย มาเถอะพี่ชายพี่สาว เอ้ย รัวๆเลยว่า รัวๆเลยว่า ขอหนึ่งตัวก่อนชื่นใจนะครับ คือตัวตู้อเวกอะครับ อ่ะเดี๋ยวเราผมอธิบาย ขอขออันนี้ให้จบก่อน มา มามาลุ้นลุ้นตอน Silent Salt เราก็ไม่เกลือแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่อยากเกลือนะ มาไหมโอ้ย epic ว่ะ คือตู้ Awake เนี่ยรอบแรกอ่ะ มันจะได้เป็นหนึ่งตัวใช่ไหมครับ แต่การันตีตั้งแต่รอบที่สอง สาม สี่เป็นต้นไปเนี่ย มันก็จะเป็นหินแล้ว แล้วก็ถ้าไปอีกทีรอบที่ห้าเนี่ย ก็จะได้เป็นหินเป็นตัวเลย ก็จะได้เป็นยี่สิบก้อน มันก็จะแจกผสมผสมกันไปนะ บางรอบก็เป็นตัว บางรอบก็เป็นหินนะครับ แต่ผมคิดว่าด้วยด้วยของดองที่เรามีตอนนี้เนี่ย เราไม่น่าจะไปถึงการันตีรอบที่ห้าละมั้งสองการันตีนี่ก็เยอะมากแล้วนะครับสำหรับของดองที่เรามีตอนนี้มาแต่ตอนนี้คือการันตีรอบแรกไม่ออกว่ะ อันนี้คือประเด็นใหญ่เลยนะครับ นั่นไงประเด็นใหญ่จริงด้วยมันเริ่มจะเศร้าแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเจ้าเดี๋ยวไม่มาครับแฮ่ๆเออ มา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 ปึ๊บปึ๊บมา มีหนึ่งพิมพ์ครับ จัดมาจัดมา มาเฮ้ยขออยากฟังเสียง cutscene จากการสุ่ม ขอเห็นแบบ ตึงๆอ่ะ ผมว่า cutscene มันต้องมีแม่อุ้ยเอาเลยเหรอ ต้องมีแม่มดปะเนี่ย มีแม่มด โอ้ epic อยู่ว่ะ โอ้ย เป็นเมอร์คิวรี่เมอร์คิวรี่ โอ้ย แต่ยังไม่มีสามหน่อมาเลยนะ แต่มันมีลูกตาแหละ สามหน่อตึงๆอ่ะ รอบนี้จะเป็นตัวอะไรวะสามตัว ผมอยากเห็นอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยสามตัวตึงๆไม่มีเลยเหรอ ไม่มาเลยเหรอ โอ้ ดูทรงแล้วการันตีชัวร์ ออกก่อนการันตีไหมโอ้โห เอาเนี้ยจะไม่อ้าวโหแล้วไม่เหลือทำไม่รอด <laughs> เอ้ย อย่าทำให้มันเสียอย่างนี้ดิ เออ มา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  จึ๊บจึ๊บหนึ่งพิมพ์แล้วครับหนึ่งพิมพ์แล้วครับ ไอ้ย่า ลุ้นจนเหนื่อยลุ้นจนเหนื่อยมาหนึ่งตัวหนึ่งตัว หนึ่งตัวยังไม่มาหนึ่งตัว หนึ่งตัวยังไม่มาเว้ย หนึ่งตัว let's go อู้ไม่มาว่ะ เป็น epic รอบสุดท้ายแล้วพี่สาว รอบสุดท้าย เออนี่แหละนี่แหละที่ผมอยากอ๋อมันเป็นทั่วไปเลยนะเออคัสตาร์ดสามกับโคเวอร์มามามา ออกรอบนี้ผมก็ถือว่าได้ก่อนการันตีนะเพราะมันถึงเพราะการันตีมันโอ้ยสองพิมพ์สองพิมพ์มันต้องออกแล้วเปล่า ผมจำได้เซลิลี่อ่ะตอนตู้ Ancient ธรรมดาผมเกลือมากผมแบบหมดเงินกับมันเยอะมากรอบนี้แหละขอน้อยๆขอน้อยๆนะ awake อ่ะ ขอ awake น้อยๆน้อยๆหน่อยน้อยๆหน่อยมาน้อยๆไหม พิมพ์แรกเป็นเป็นโอ้เป็น epic ว่ะนะครับ อันนี้ผมข้ามได้ไหมอ่าเป็นโอลิฟครับยังเหลืออีกหนึ่งพิมพ์เมื่อกี้นี่ไงต่อกันเลยต่อต่อกันตัวเขียวๆไหมโอ้ไม่ใช่ว่ะ จบแล้ว รับการันตีครับ
ข้ารู้แล้วว่าข้าต้องทำอะไร
อ่าข้ารู้ว่าข้าต้องขอดู cutscene หน่อย นี่เป็นแยมนะโอ้โหแยมสวยมาก นี่ดำๆแม่มด จึ๊บจึ๊บและตอนสมมติถ้ามี cutscene สุ่มแม่มดเราจะเห็นลิลลี่ในใน cutscene ของตอนสุ่มแม่มดป่าวะ เออนะครับกำมือแล้วก็โป๊ะ ออกมาเป็นร่างนะครับผมนี่ โอ้ยอย่างเฟี้ยวเลยโอ้โหท่ายืนมัน อลังการมากรอบแรกแม่งการันตีเต็มข้อเลย <laughs> อ่ะการันตีครับ เดี๋ยวจะมีแพ็คเด้งมาใช่ไหมครับแต่ผมต้องอัพก่อนนะเอามาใช้งงใช้งานก่อน
แต่ยังไงก็ต้องตื่นอยู่ดี
จัดมา อันนี้เราก็จะเลือกใช้เป็นร่าง awake ได้เลยนะ นี่ ไอ้ย่า เรียบร้อยครับขึ้นร่าง Awake แล้ว
ข้าจะต้องไปไล่เวทก่อนข้าไม่ได้
เดี๋ยว patch ต่อไปก็มี skin เนาะ เนี่ย โหแต่จริงๆผมว่านะ ร่างธรรมดา skin ที่ผมก็ชอบนะ แต่ผมว่า Awake มันก็อลังไงอ่ะเราใช้เป็นร่าง Awake นี่เข้าแก๊ง Awake แล้วนะครับ โอ้เรียงกันเป็นตับสวยๆเลยนะ ยังขาด skin อยู่ ต้องรอ patch หน้าอีกทีหนึ่ง ถึงจะมี skin ของ
ข้าตามหา
Awake เซนลิลลี่นะครับ
มือข้าแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยแพ็คเด้งจริงด้วย ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับเซนลิลลี่เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเอ้ยคลิปสุ่มเนี่ยเราอาจจะมีน้อยเพราะว่า อย่างไอ้ตู้นี้เนี่ยไอ้ตู้ตู้แดงอ่ะพิมพ์ตัดแดงอ่ะเราจัดเต็มอยู่แล้วใช่ไหมมันมีโอกาสออกนะครับผมผมจำได้ว่าตอนโฮลี่ผมก็ได้มาประมาณหนึ่ง หมายถึงว่าสุ่มพิมพ์ฟรีอย่างเงี้ยแล้วคุณคิดดูผมมีพิมพ์แบบหกการันตีอ่ะจากเจ็ดการันตีอ่ะมันก็ต้องออกไม่ไม่มากก็น้อยหรอวะต้องตัวสองตัวต้องมีให้เห็น ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเผื่อๆไว้หน่อยและเอาเวมัน เอาเวมันใช้เศษน้อยอยู่แล้วนะครับมันขึ้นขึ้นง่ายมากสำหรับการหกดาวนะผมจำได้เลยว่าทุกตัวก่อนหน้านี้เนี่ย Awake นะผมแบบ สองสัปดาห์แรกมันก็ขึ้นหกได้เลยมั้งจะช้าสุดก็ week สองซึ่ง patch มันอยู่ประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมแต่ week สองผมก็ขึ้นแล้วอ่ะแล้วแบบ quest แบบ quest ที่มันแจกแสงกลายว่าเออ quest มันเหลือเว้ยแล้วก็ได้แสงมาก็ทำอะไรไม่ได้บางทีก็ได้เกินมาเออเขาไม่ได้ตั้งใจพลาดแต่บางตัวมันดวงดีเกินไปแต่ลิลลี่มันเกินตั้งแต่ร่างปกติแล้วแหละร่างเอาไว้มันคงไม่ใจดีกับผมหรอกนะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ